หนูรู้สึกว่าน่าจะโดนตีตรงกระจก มันทำให้รถเสียหลัก
อืม
แล้วมันก็เลยสไลด์แล้วจากนั้นอ่ะเขาก็เอาไม้ค่ะ
คือเรา
รู้สึกว่าน่าจะมาตีข้างหลังหนึ่งครั้งต้องคิดว่าต้องรอด เอาไปเลยหนูก็ตะโกนว่าเอาตังไปเลยแต่อย่าตีเอาตังไปเลยเอาตังไปเลยหนูก็พยายามตะโกนอย่างเงี้ย หลังแต่ว่าหนูสะพายเป้
ใช่ ทีหลังแต่โดนเป้
ใช่ค่ะ
แล้วตีซ้ำโดนตรงไหน
แต่ก็เอ็กซเรย์อะไรดูแล้วไม่มีอะไรแตกถึง180ได้หนูว่า
หุ่นเป็นไง
หุ่น เครื่องหมดแล้วเมื่อ12 ชั่วโมงที่แล้ว
12 ชั่วโมงอยู่ตรงไหน
เนี่ยค่ะมันแอเรียนี้เลย
อยู่ในเขตไพบูลย์เลยใช่ไหม
หนูจับตอน
เฮ้ยจะตอนทุ่มกว่าได้ไงเหตุเกิดมันก็
เกือบ2 ทุ่ม เกือบ2 ทุ่มก็มัน12 ชั่วโมง
เหตุมันเกิดเกือบ2
เหมือนมันก็มานั่งพอดีเลย มันก็เหมาะกับที่มันจะมานั่งรอ มันมองเห็นเขาด้วย แล้วมันก็เป็นมุมอับใครก็มองเห็น
ครับคนร้ายประมาณ3 คนดักซุ่มอยู่ ใช้ไม้ตีรถมอเตอร์ไซค์ของน้องผู้หญิง PS อยู่
นั่นแหละ แต่ว่าตอนโทรไปตอนที่หนูอยู่โรงพยาบาลก็โทร ตรงเนี้ย
อืม
เนี่ยรอยหนูไม่แน่ใจว่านี่จากรอยสไลด์หรือว่าอะไรนะ
โอ้ถ้าไม่มีกระจกก็
แล้วก็เนี่ยมันก็ถลายฝั่งนี้มันล้มมาฝั่งนี้ ฮะไม่
เนี่ยตรงรอยแรกเลยลงไป น่าจะตีประมาณช่วงนี้ ยืนกลางถนนเลย อีก2คนขึ้นมา ทุกคนใส่โม่ง น่าจะซุ่มอยู่แถวนี้ มันจะมีร่องรอยอยู่ เมื่อคืนพยายามดูอยู่ว่ามันมี พวกเศษอาหารพวกอะไร แล้วก็มี สายสะพายกระเป๋าหลุดอยู่ตรงนี้ มันดึงกระชากกระเป๋า
พยายามเบี่ยงรถหลบเพื่อที่จะแบบไม่ให้ชนเขาหรือว่าไม่ให้โดนเขามาทำร้ายอย่างเงี้ยค่ะ
เขายืนอยู่กลางถนนเลยใช่ไหมตอนนั้น
กลางถนนค่ะแล้วก็กะจะเดินเครื่องเต็มที่เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงเพิ่มความเร็วเพื่อที่จะหลีกเลี่ยง
อืม อืม อืม
แล้วทีนี้ก็เลยโดน หนูรู้สึกว่าน่าจะโดนตีตรงกระจก
อืม
ตรงไม้กั้นกระจกอะค่ะแล้วทีนี้
อืม
มันทำให้รถเสียหลัก
อืม
แล้วมันก็เลยสไลด์แล้วจากนั้นอะเขาก็เอาไม้ค่ะ
คือเรา
รู้สึกว่าน่าจะมาตีข้างหลังหนึ่งครั้ง แต่ว่าหนูสะพายเป้
อืม อืม
มันก็เลยไม่เจ็บมาก มันก็เลยไม่เจ็บ พอทีนี้แล้วก็อีกครั้งหนึ่งอะหนูรู้สึกเจ็บตรงนี้ มันน่าจะตีโดน ตรงห่วงนี้ค่ะ
อืม
อีกหนึ่งครั้ง แล้วทีเนี้ยหนูก็เลยบอกว่าอย่าตี เอาเงินไปเลย แล้วมันก็กระชากกระเป๋า จนกระเป๋าขาด แล้วมันก็หันหลังไป
อืม
พอหนูมองหันไป หนูเห็นมันหันหลังวิ่งไปทางนู้นแล้ว ทางไพบูลย์แล้ว หนูก็เลยหยิบรถขึ้นมา แล้วก็ พยายามประคองตัวเองให้ถึงบ้านค่ะ
คนร้ายมากี่คนครับตอนนั้น
ตอนที่หนูส่องไฟเห็นคือ1คน
อืม
แล้วก็หนูเห็นหลังไวๆอีก2คนเป็น3คนค่ะ
คืออยู่ข้างทาง
อยู่กลางถนนเลย1คน
อีกสองคน
อีก 2คนเห็นออกมาจากข้างๆใช่ค่ะรวมเป็น3คนที่เห็นนะคะ
รวมเป็นสามคนใช่ไหม ทรัพย์สินที่คนร้ายได้ไปเนี่ยมีอะไรบ้างครับ ในกระเป๋า
มีมือถือ2เครื่องค่ะ มีมือถือ2เครื่อง มีบัตร ATM แล้วก็บัตรพวกบัตรสำคัญต่างๆค่ะ แล้วก็มีสมุดบัญชี มีเงินสดประมาณ600บาท ที่มีมูลค่าก็ประมาณนี้ ต้องคิดว่าต้องรอด
อืม
ยังไงก็ต้อง เอาไปเลยหนูก็ตะโกนว่าเอาตังค์ไปเลยแต่อย่าตีเอาตังค์ไปเลยเอาตังค์ไปเลยหนูก็พยายามตะโกนอย่างเงี้ย
แล้วคนร้ายได้พูดอะไรไหมครับ
มันยั้งมือ ไม่พูดค่ะ มันกะว่าจะเอาแค่กระเป๋าอย่างเดียวหนูคิดไปแล้วอะค่ะ
คือจะเอาทรัพย์สินเรา
ใช่ค่ะ หนูก็เลยกลัว พอหนูเห็นเขาหันหลังแล้วอะ หนูก็กลัวที่เขาจะไม่หนูไม่รู้ว่าเขาจะมาซ้ำเขาเอาคนมาเพิ่มหรือเขาไปเอาอาวุธมาไหมหนูก็เลย
อืม
รีบที่จะขับรถกลับบ้าน